January, February, March and April, May.
อาจารย์ธนกรเกิดโภคทรัพย์นะครับ และก็ลูกชายคุณธนัทเกิดโภคทรัพย์ครับนะครับ ก็เป็นประธาน บริษัทปุ๋ย S CLASS นะครับ ซึ่งเป็นปุ๋ยอินทรีย์สกัด S CLASS เทคโนโลยีระดับโลกนะก็จะมาช่วยพี่น้องเกษตรกรไทยนะให้ได้ใช้ปุ๋ยที่ดีที่สุดในประเทศไทย นะครับ ในโอกาสที่ครบรอบนะหนึ่งปีของ ZABB Channel นะครับ วันนี้มาร่วมงานก็รู้สึกประทับใจ และก็ดีใจนะครับที่ได้เห็นช่อง ZABB Channel เนี่ยที่ได้ได้มาช่วย นะลูกทุ่งไทยให้ก้าวไกล นะครับ แล้วก็เพลงลูกทุ่งเนี่ยเป็นเพลงที่เพราะเป็นเพลงที่มีสัมผัสสวยงาม นะครับ ก็น่าจะต้องดำรงไว้ชั่วฟ้าดินสลายครับ ขอบคุณครับ
January, February, March and April, May, June, July and August, September, October, November, December. These are the months of the year.